นะครับก็ท่านรัฐมนตรีผ้าขาว
นึกว่านึกว่าหายตัวตัวหายไปไหน
ครับขอบคุณครับขอบคุณทุกกำลังใจครับขอบคุณทุกกำลังใจที่เดินทางมา ขอบคุณทุกท่านนะครับนำดอกไม้มาให้กำลังใจ
คนไม่ได้
น้องๆข้าราชการตำรวจครับก็ต้อนรับท่าน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพร้อมกันเยอะ
ก็ไม่ให้อุ่นใจ
ชอบไหมครับชอบไหมครับ
เอออยากไปเยอะครับ
การเลือกตั้ง ที่จะเกิดขึ้นในครั้งหน้า เป็นสิ่งที่พิสูจน์ว่าพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดชลบุรี จะเลือก นักการเมืองหรือผู้แทนทางการเมือง สไตล์ไหนผมเคยบอกตลอดเวลานักการเมืองยิ่งมีตำแหน่งสูงต้องยิ่งทำตัวต่ำถ้าเราตำแหน่งสูงและทำตัวสูงส่ง พี่น้องประชาชนก็จับต้องไม่ได้นั่นคือสิ่งที่ เป็นหายนะของนักการเมืองในอดีตที่ผ่านมานะครับวันนี้เราเป็นนักการเมืองเราต้องเสียสละ เสียสละทั้งเวลาส่วนตัว เสียสละทรัพย์สินส่วนตัวเสียสละเวลาครอบครัว ทุกอย่างเพื่อพี่น้องประชาชนเพราะเราอาสามาเป็นตัวแทนของท่านแล้วเราก็ต้องทำงานอย่างเต็มที่ชลบุรี ที่ผ่านมา เราคิดว่ามันถึงเวลาที่เหมาะสมแล้วที่จะต้องมาดูกันว่าพี่น้องประชาชนเป็นผู้ตัดสินนะครับว่า การเมืองจะออกแบบไหนถ้าอุดมการณ์เดียวกันอยู่ด้วยกันได้คุยกันได้ แต่ถ้าอุดมการณ์ที่ผมบอกอุดมการณ์คือผมต้องการที่ อยู่พรรคพลังประชารัฐสนับสนุนลุงตู่เป็นนายก แค่นั้น ใครจะเป็นสารทิศ มาจากที่ไหนก็แล้วแต่ถ้าอุดมการณ์เดียวกันไปไปด้วยกันได้หมดนะครับแต่ถ้ามันไม่ใช่แล้วก็คือไม่ใช่ แต่เราก็ต้องมีการเตรียมพร้อมนะครับอย่างผมเป็นผอ.การเลือกตั้งของพรรคพลังประชารัฐซึ่งเป็นพรรคแกนแกนหลักจัดตั้งรัฐบาล เราต้องมีความพร้อมจังหวัดอื่นพร้อมหมดจังหวัดเราไม่พร้อมได้อย่างไรเราเป็นหน้าที่เราภารกิจเรา แล้วดำริของท่านหัวหน้าพรรคท่านพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณท่านดำริให้ผมเป็นผู้ดูแลในการจัดตัวผู้สมัครในจังหวัดชลบุรี แล้วผมเรียนว่าผมเป็น ลูกพรรค ซึ่งโดยตำแหน่งแล้วก็เป็นผอ.พรรคก็ต้องปฏิบัติตามภารกิจตาม ข้อสั่งการท่านหัวหน้าพรรคอยู่แล้วนะครับในส่วนนี้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น ใครที่มีอุดมการณ์ที่อยากจะอยู่พรรคพลังประชารัฐ หรือสนับสนุนลุงตู่เป็นนายกในครั้งต่อไป ก็มาคุยกันทำงานด้วยกันได้นะครับผมเองไม่ได้มองว่า เราจะมีตำแหน่งทางการเมือง แล้วจะไปคุยกับคนอื่นไม่ได้ไม่ใช่ผมบอกแล้วนะยิ่งสูงก็ยิ่งทำตัวต่ำเราถึงจะ จับต้องได้แต่ไม่ใช่เราเป็นแล้ว
เพื่อ ตรีสุชาติชมกลิ่นของพวกเรานะครับ
จะเลือกตั้งค่อยมาหาใครจะคบกับเราอ่ะ
พวกกันสำคัญเสมอ
ถูกว่าไปยกมือไหว้ชาวบ้านชาวบ้านเขาบอกไม่เคยเจอเลยสี่ปี
คุณ ผู้นำชุมชนทุกท้องถิ่นทุกท้องที่นะครับ
เป็นมาเนี่ยกี่ปีแล้วไม่เคยเห็นทำอะไร
นะครับที่เดินทางมาเป็นกำลังใจที่นี่นะครับก็
ไอเรานี่ อยู่ตลอดพื้นที่ ไม่อยู่ก็ต้องมีเครือข่ายลงไปในพื้นที่ตลอด
ทราบข่าวจากโซเชียลนะครับข่าวข่าวที่เกิดขึ้น
ผมถามว่าการเมืองจะมีการเปลี่ยนแปลงในชลบุรีอย่างไร
วันนี้พวกเราก็
อยู่ที่พี่น้องประชาชนชาวจังหวัดชลบุรีเป็นผู้ตัดสินนะครับว่าที่ผ่านมาเนี่ย
อ่า ครับโทรศัพท์มือถือท่านใดนะครับถ้าลืมไว้ที่โต๊ะก็กลับไปเอาด้วยนะครับโทรศัพท์มือถือนะครับ
การเมือง ต้องยอมรับคือการเสียสละ ทำงานเพื่อพี่น้องประชาชนเพื่อความเจริญของพี่น้องประชาชนและเป็นที่พึ่งพาพึ่งพิงของคนที่เขาเลือกเรา การเมืองไม่ใช่ธุรกิจครอบครัว นะครับ ผมยืนหยัดแค่นี้ว่าการเมืองไม่ใช่เรื่องของผลประโยชน์และไม่ใช่ธุรกิจครอบครัว
รัฐมนตรีสุชาติชมกลิ่นนะครับคนชลบุรีใจถึงแล้วก็ทุ่มมาก
เป็นเรื่องของการเสียสละและทุกคนที่เป็นนักการเมืองเนี่ยที่ยืนอยู่ตรงเนี้ย
และเป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนนะครับ
ทุกคนเสียสละให้พี่น้องประชาชน แล้วก็สนับสนุนผมมาตั้งเป็นสิบสิบปี ผมถามว่าผม ผมเคยสักครั้งไหมที่เป็นรัฐมนตรีแล้ว ไม่เหมือนเดิมอ่ะผมมีแต่ยิ่งสูงแล้วยิ่งต่ำนะครับนี่คือกำลังบอกว่าแล้วผมไม่เคยบอกอย่างเช่นนายกหลายๆท่านเนี่ย
ท่านรองอสมบ้านสวน
เราก็เคยช่วยเหลือกันมาเราจะไปบอกว่าเอ้ยท่านนายก
นะครับ
เรา เป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้ไม่ได้ก็เหมือนครอบครัวกันเหมือนเป็นคนในครอบครัวด้วยกัน มันต้องหารือกัน ต้องปรึกษากันประโยชน์สูงสุดคือพี่น้องประชาชนไม่ใช่ประโยชน์ตัวเรานะครับ
แล้วจะมีนิทานตอนต่อไปเปล่าครับ
ก็ผมคิดว่าคงไม่น่ามีแล้วนะเพราะว่าผมคิดว่า มันควรจะต้อง ตั้งหน้าตั้งตากัน ในการที่จะเตรียมตัว เลือกตั้งที่จะมีขึ้นอีกสักปีหนึ่ง
สวัสดีท่านครับ
เวลาหนึ่งปีคือเป็นเครื่องพิสูจน์ว่าพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดชลบุรี จะเลือกการเมืองแบบเดิมๆ
ก็ หลังจากที่ท่านเสร็จสิ้นภารกิจในการมอบดอกไม้เป็นกำลังใจท่านรัฐมนตรีแล้วนะครับก็
หรือจะเลือกการเมืองที่คิดว่า เสียสละและชัดเจนจริงใจ ติดดิน นะจับต้องได้แค่นั้นเองนะครับ
เชิญทุกท่านนะครับร่วมรับประทานอาหารนะครับวันนี้